ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อนางเห็นโลหิตพุ่งกระฉูดออกจากหลุมบนหัวของสิงโตนักล่ารัตติกาล นางพลันกรีดร้องลั่นสิงโตนักล่ารัตติกาลของนางเปล่งเสียงร้องออกมาครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของมันจะล้มลงสู่พื้นดินไปตายซะ ปราณสังหารเคลือบคลุมทั่วร่างของเฉินเซี่ยงราวกับไม่มีที่สิ้นสุด เฉินเซี่ยงเหวี่ยงหมัดที่แฝงด้วยภาพสีสพยัคฆ์ขาวขนาดยักษ์เข้าใส่อย่างรวดเร็วดังสายฟ้า หมัดนั่นราวกับค้อนยักษ์ลงทันบเด็กขยี้เข้าใส่ศีรษะขนาดยักษ์ของสิงโตนักล่ารัตติกาลปรากฏเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกระทั่งพื้นดินใต้ร่างของมันยังสั่นสะเทือน หมัดศักดิ์สิทธิ์พยัคฆ์ขาว ที่แฝงด้วยปราณสังหารจำนวนมหาศาลเข้าลบล้างสัญญาณชีวิตของสิงโตนักล่ารัตติกาลที่เหลืออยู่จนหมดสิ้น และท้ายที่สุดสิงโตตัวนั้นก็ตกตายไป เฉินเซี่ยงปล่อยเปลวเพลิงเข้าเผาซากศพที่กระจายเกลื่อนอยู่บนพื้นก่อนจะเบนสายตาเย็นชาจับจ้องไปยังสตรีในชุดสีฟ้าที่กำลังสั่นเทา ร่างที่ล้มลงของสิงโตนักล่ารัตติกาลนอนอยู่บนพื้นหลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนัก ใบหน้าที่งดงามของสตรีชุดฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวในฉับพลัน เจ้าทำอะไรลงไป ข้าแค่สังหารสัตว์เฉินเซี่ยงกล่าวตอบอย่างเย็นชา นิกายเช่าหวู่ของเจ้าลงมือกระทำชั่วช้าเช่นนี้ในดินแดนยอดนักสู้ แน่นอน ว่าข้าจะรายงานเรื่องนี้ให้นิกายยอดนักสู้ทราบ เจ้าเป็นศิษย์ของนิกายยอดนักสู้ คิ้วสตรีชุดฟ้าขมวดแน่นขณะกล่าวถามเสียงแข็ง ใช่ เฉินเซี่ยงกล่าวตอบ ทมิฬน้อยของข้ากินมนุษย์เพียงไม่กี่คน แต่นิกายยอดนักสู้ของเจ้ากล้าสอดมือรึสำหรับพวกเราเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นนี้นับว่าธรรมดาอย่างที่สุดชีวิตของคนพวกนั้นแม้จะมีสักหมื่นชีวิตก็มิอาจเทียบได้กับทมิฬน้อยของข้าแต่เจ้ายังสังหารมันเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของคนพวกนั้น ข้าจะฆ่าเจ้า ใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นคล้ำเขียว ทั่วร่างของนางกำลังสั่นเทาด้วยความโกรธ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือศิษย์นิกายเช่าหวูกระทำสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นนิจ ทั้งยังมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ นั่นทำให้เฉินเซี่ยงยิ่งโกรธแค้นมากขึ้น เจ้าไม่รู้ว่าที่นี่คือดินแดนยอดนักสู้หรือเมื่อข้ารายงานเรื่องนี้กับนิกายแล้ว เจ้าจงรอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนิกายเช่าหูของเจ้าเถอะ เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไป เสียงแหบแห้งดังมาจากที่ห่างไกลพร้อมกับเงาร่างสีดำปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของสตรีชุดฟ้า คนผู้นั้นคือสตรีวัยกลางคนในชุดคลุมดำ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักสู้แท้จริง เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นเขาคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญซ่อนตัวอยู่รอบๆนี้เฉินเซี่ยงสามารถบอกได้เลยว่าสตรีนางนั้นไม่เป็นมารดาก็เป็นอาจารย์ของสตรีชุดฟ้า สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงหวาดกลัวคือนางมีงูที่มีกระดูกสีแดงพันอยู่รอบๆแขนของนางมันคืองูหัวแบนที่มีเกล็ดสีดำและมันยังเป็นจิตวิญญาณอสูรหายากที่เรียกว่างูล่าวิญญาณ ความแข็งแกร่งของมันเกือบเทียบเท่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักสู้แท้จริงและพิษของมันยังน่ากลัวเป็นอย่างมากท่านอาจารย์มันสังหารทมิฬน้อยของน้อย ข้าอยากให้มันชดใช้อยากให้มันทรมานเสียยิ่งกว่าตายข้าอยากจะเฉือนเนื้อของมันทีละนิดทีละนิดสตรีชุดฟ้ากล่าวด้วยความเกลียดชังโหดเหี้ยมพร้อมจ้องเฉินเซี่ยงเขแมงหากเจ้ากลับไปแจ้งนิกายยอดนักสู้ของเจ้า นั่นย่อมเป็นการนำพาภัยพิบัติมาสู่เราทั้งคู่และตอนนี้เจ้าไม่มีทางกลับไปได้หลังสิ้นเสียงสตรีชุดคลุมสีดำกลายเป็นเงานางปรากฏตัวที่เบื้องหลังของเฉินเซี่ยงพร้อมซัดฝ่ามือเข้าใส่อย่างจังในเวลานั้น เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าสร้างทั้งห้าและฝูทั้งหกภายในร่างกายของเขาถูกบีบเต้นแน่นกระทั่งเส้นลมปราณยังแทบระเบิดออกเฉินเซี่ยงกระอักโลหิตคำโตพร้อมร่างของเขาลอยละลิ้วไปยังสตรีชุดฟ้า สตรีชุดฟ้าวาดกระบี่ของนางพร้อมทิ่มแทงไปยังร่างของเฉินเซี่ยงที่กำลังลอยเข้ามากระบี่ของนางแทงทะลุอกของเขากระทั่งทะลุออกที่แผ่นหลัง เฉินเซี่ยงเห็นเพียงสายตาที่ดุร้ายของนางจ้องมองมาก่อนนางจะชักกระบี่ออกแล้วเตะเข้าที่ท้องของเขาอย่างรุนแรงส่งร่างของเฉินเซี่ยงปลิวกระแทกลงพื้นดิน ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงรับการจู่โจมจากฝ่ามือของสตรีชุดคลุมสีดำที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักสู้แท้จริงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสและสูญสิ้นความแข็งแกร่ง ตอนนี้เฉินเซี่ยงจึงตระหนักถึงความแข็งแกร่งของนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงปราณของผู้เชี่ยวชาญระดับนั้นแข็งแกร่งกว่านักสู้ระดับ10ขอบเขตนักสู้มากมายนักสตรีชุดฟ้าจ้องมองเฉินเซี่ยงที่ไม่อาจขยับกายได้ นางค่อยๆดึงมีดขนาดเล็กออกมาแล้วเดินตรงเข้าไปหาเฉินเซี่ยงข้าอยากจะเฉือนเนื้อสดๆของเจ้าทีละชิ้นทีละชิ้นสตรีชุดคลุมดำไม่ได้เคลื่อนไหวอันใดนางเพียงจ้องมองเฉินเซี่ยงอย่างเย็นชา นางมันมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงย่อมไม่สามารถหลบหนีไปได้แน่ในใจของเฉินเซี่ยงทั้งโกรธทั้งเกลียดตนเองเป็นอย่างมากเกลียดที่ตนไร้ความสามารถเกลียดที่ตนไม่แข็งแกร่งพอ เขาสาบานกับตนเองว่าจะสังหารสตรีทั้งสองนางที่อยู่เบื้องหน้าเขาให้ได้ ข้าจะจดจำฝังใจพวกเจ้าทั้งสองคนเอาไว้ ข้าจะไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุดจนกว่าพวกเจ้าทั้งสองจะหายไปจากโลกใบนี้เฉินเซี่ยงคำรามลั่นสตรีชุดคลุมดำตอบสนองฉับพลันโดยส่งงูของมันพุ่งเข้าใส่เฉินเซี่ยงแต่ก่อนที่งูของมันจะพุ่งถึง มวลน้ำปริมาณมากมายมหาศาลปรากฏขึ้นเป็นกำแพงน้ำที่เบื้องหน้าของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงใช้ออกด้วยกำแพงวารีจากทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬปราณอันแข็งแกร่งจากเต่าทมิฬเปลี่ยนเป็นน้ำจำนวนมากเข้าป้องกันการจู่โจมของอสรพิษหลังจากใช้ออกด้วยปราณของเต่าทมิฬ เบื้องล่างเฉินเซี่ยงแปรเปลี่ยนเป็นสระน้ำร่างของเขาได้จมลงและหายไปพร้อมกับสระน้ำภายในพริบตาท่านอาจารย์นั่นมันทักษะอะไรกัน เราควรทำเช่นไรสตรีชุดฟ้าทั้งตกใจปนโกรธแค้นวางใจได้เมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราจะปฏิเสธเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไอ้เด็กนั่นเป็นเพียงศิษย์ฝ่ายในตัวข้าเป็นศิษย์แท้จริงแห่งนิกายเช่าหวู่ ยังไงสนิกายยอดนักสู้ย่อมไม่มีทางเชื่อถือคำพูดของมัน สตรีชุดคลุมดำเหยียดหยันขณะกำลังลูบหัวงูที่อยู่บนฝ่ามือของนาง ทักษะที่เฉินเซี่ยงใช้ออกเมื่อครู่เป็นทักษะที่มาจากทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬ เรียกว่าวารีหลบหนี มันเป็นทักษะที่ลึกลับเป็นอย่างมาก มันทำให้เกิดบ่อน้ำผุดขึ้นมาบนผืนดินในฉับพลัน ผู้ใช้ทักษะจะถูกดูดเข้าไปในวังวนกระแสน้ำ กระแสน้ำจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสว่านทะลวงลึกลงไปใต้ดินพร้อมพาผู้ใช้หลบหนีไปในสถานที่ห่างไกล หลังจากเฉินเซี่ยงใช้ออกด้วยปราณแห่งเต่าทมิฬได้ เขารู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้เรียนรู้ทักษะนี้ ไม่เช่นนั้น ย่อมเป็นการยากยิ่งที่เขาจะหนีจากสถานการณ์ในวันนี้ได้ ลำธารขนาดเล็กไหลเวียนอยู่ฝักฝั่งหนึ่ง ร่างเฉินเซี่ยงนอนเหยียดกายอยู่ริมขอบของลำธาร ทั่วร่างของเขาเปียกโชกทั้งผิวพรรณยังซีดขาวไร้สีสัน เฉินเซี่ยงดูอิดโรยขณะหยิบเอาหญ้าวิญญาณนรกออกมาเล็กน้อยแล้วหย่อนมันเข้าไปในปากเฉินเซี่ยงเร่งรักษาอาการบาดเจ็บอย่างรวดเร็วทั้งยังกลืนเม็ดยารักษาเพิ่มเติม ไม่นานนักความแข็งแกร่งบางส่วนของเขาก็ฟื้นคืนกลับมาเฉินเซี่ยงในตอนนี้กำลังพิงต้นไม้ต้นหนึ่งข้างๆลำธารเพื่อพักผ่อนเจ้าเป็นอย่างไรบ้างเปยู่อยู่ออกมาจากแหวนพร้อมกล่าวถามอย่างอ่อนโยน ซูเหมยเหยาก็ออกมาพร้อมกับเช็ดคราบโลหิตและน้ำออกจากใบหน้าของเฉินเซี่ยงด้วยความห่วงใยและกังวลพลางกล่าวครั้งต่อไปเจ้าต้องระวังให้มากเมื่อเจ้าออกมาภายนอกอย่าได้คิดว่ามันจะเป็นเช่นเดียวกับภายในนิกาย เจ้าต้องระมัดระวังอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนักสู้แท้จริงภายในนิกายยอดนักสู้ถูกผูกมัดด้วยกฎของนิกายมิเช่นนั้นพวกเขาย่อมสังหารเจ้าด้วยเพียงแค่นิ้วสัมผัสเฉินเซี่ยงกำหมัดแน่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเจตนาสังหารข้าจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและสังหารสตรีสองนางนั้นอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าเจ้ามีเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงสี่หรอกหรือ นี่มันเสียสิเปยู่อยู่กล่าวด้วยสตรีผู้งดงามทั้งสองนางกำลังแสดงออกถึงความห่วงใยในตัวเขาเป็นอย่างมากทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกอบอุ่นในหัวใจเขาตัดสินใจว่าจะไม่ทำให้พวกนางต้องกังวลใจอีกครั้งในอนาคต เพราะเขาเป็นเพียงความหวังเดียวของพวกนาง ข้าเกือบตายไปแล้ว ข้าขอโทษ เฉินเซี่ยงรู้สึกผิด ไม่เป็นไรเพียงแค่เจ้ามีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว ครั้งหน้าเจ้าต้องระวังให้มาก เป่ยู่อยู่กล่าว น้ำเสียงของนางค่อนข้างอ่อนโยนลงหากเทียบกับน้ำเสียงที่เย็นชาของนางก่อนหน้านี้ กินเม็ดยาปราณแท้จริงเข้าไป700เม็ด เม็ดยาพื้นฐานแท้จริง4เม็ด ด้วยทั้งหมดนั่นอาจจะทำให้เจ้าบรรลุถึงระดับ10ขอบเขตนักสู้เจ้าจะได้รับความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นและสามารถป้องกันผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นได้แต่นั่นยังนับว่าห่างไกลจากคำว่าชนะสตรีนางนั้น ซูเหมยเยากล่าวเฉินเซี่ยงพอยักหน้าและฟื้นฟูร่างกายของเขาต่อไป เมื่อสองนางเห็นว่าเฉินเซี่ยงปลอดภัยแล้ว พวกนางจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอกก่อนจะกลับเข้าไปในแหวนดังเดิม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ